สวัสดีครับเพื่อนๆ กูตะวันช่องออนซอน Channel นะครับ ตอนนี้เฮ็ดเพจใหม่ครับเพจเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับเพิ่งเริ่มครับชื่อเพจว่า พาคุณเที่ยวครับผม ไอช่อง YouTube ก็คือเก่าครับ ออนซอน Channel ครับผม ก็ติดตามได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นเพจ เพิ่งเริ่มสร้างใหม่นะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นักนะครับช่วงนี้สุขภาพร่างกายยังไม่ค่อยดียังไม่หายป่วย 100% นะครับพอดีผม ช่วงนี้ไอเจ็บคอนะครับ พูดยาวๆไม่ค่อยได้ครับผม ในส่วนของช่อง YouTube ออนซอน Channel ก็มีกิจกรรมต่างๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบการที่จะดูอะไรยาวๆนะครับผมเป็นคนที่ชอบดู YouTube เป็นประจำนะครับเวลานั่งทานข้าวเวลาอะไรอยู่ที่ห้องก็จะดู YouTube ตลอดเลยนะครับ การดู YouTube มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันฝึกสมาธิเราด้วยนะครับทำให้เราไม่สมาธิสั้น แต่ถ้า TikTok ก็จะ มันสามารถเลื่อนดูเรื่อยๆเนาะมันก็แล้วแต่ความชื่นชอบ TikTok ผมก็ชอบเหมือนกัน ช่วงนี้นะครับมันก็ จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลของ ฤดูกาลของเข้าพรรษานะครับ ขออภัยครับออกพรรษาครับ เข้าสู่ช่วงของ ออกพรรษา7 ตุลาครับมันก็จะมีเป็นช่วงที่เข้าสู่ งานเทศกาลต่างๆครับแต่ยังไม่เข้าสู่หน้าหนาวนะครับแต่ก่อนตุลานี่ก็จะเริ่มหนาวแล้ว แต่ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ช่วง ตุลาก็ยังมีฝนนะครับมีฝนอยู่เรื่อยๆอาจจะเป็นช่วงปลายตุลา อาจจะเป็นปลายตุลาค่อยจะเข้าสู่ฤดูหนาว เดือนถัดไปคือพฤศจิกาลอยกระทงนี่หนาวแล้วนะครับไม่มีฝนแล้ว แล้วสำหรับงาน ช่วงออกพรรษาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จังหวัดต่างๆนะจัดงานมหรสพต่างๆออกพรรษาก็อย่างนครพนมก็จะมีไหลเรือไฟครับ สกลนครมีแห่ปราสาทผึ้งแล้วก็หนองคายก็มี ชมบั้งไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัย ในส่วนของผมที่ไปประจำทุกปีก็คือจะเป็นแห่ปราสาทผึ้งนะครับก่อนออกพรรษา1 คืน ที่จังหวัดสกลนครผมจะไปค้างที่สกล ทุกปีนะครับที่ผ่านมา แล้วก็ วันถัดมา ตื่นเช้าก็จะไปอำเภอธาตุพนมครับก็จะไปชม งานประเพณี รำบูชาองค์พระธาตุพนมนะครับจากอำเภอต่างๆเป็นงานยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วตกเย็นก็จะเข้าไปที่ตัวเมืองจังหวัดนครพนมเพื่อชม งานไหลเรือไฟนะครับโดยส่วนตัวนะครับ ไหลเรือไฟนี่รับประกันไม่ได้ว่าจะได้เข้าไปชมไหมเพราะว่า ทุกปีครับ ต้องจองโรงแรม ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าถ้าเราไปวันนั้นเลยไม่มีที่นอนแน่นอน เคยมีแม้กระทั่งที่ผมไปไหลเรือไฟแล้วผมต้องกลับมานอนอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เพราะว่าในเขตจังหวัดนครพนมที่พักรีสอร์ทเนี่ยเต็มหมดแล้วครับ แม้แต่บางทีไปถึงเข้างานไม่ได้ครับรถติดก็เข้าไม่ได้ก็ไม่ได้เข้าชม ไหลเรือไฟครับ ก็เห็นแค่บรรยากาศ ภายนอกนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านที่จะเดินทางไปก็ช่วยวางแผนดีๆนะครับวางแผนในการเดินทาง แล้วก็หนองคายก็มี บั้งไฟพญานาคผมก็ไม่เคยไปสักทีนะครับบั้งไฟพญานาคเนี่ย หลังจากนั้นก็เดือนพฤศจิกาก็จะเริ่มหนาวเต็มตัวครับพฤศจิกาก็จะเป็นงานลอยกระทงครับจัดพร้อมกันทั่วประเทศแล้วก็จะเป็นงานเยอะครับกิจกรรมต่างๆมหรสพ งาน กาชาดงานไหมขอนแก่นงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานียาวไปจนถึงปีใหม่ครับก็เป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวครับวันนี้ครับมีโอกาสได้มาทักทายเพื่อนๆนานๆทีครับ เสียงยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เสียงก็ จะมีอาการไอตลอดพอดีผม สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็เป็นไข้แล้วก็มีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอตลอดไอเรื้อรังมาประมาณ1สัปดาห์แล้วไอเรื้อรัง I love you ครับวันนี้ก็มีโอกาสมาทักทายครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ